ดูครับนี่ได้อีกตวง ว้าวโอ้โหใหญ่จริง แหมดิ้นดีเกิน โดนกันอีกแล้วครับทุกคน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ตัวเล็กสาวอีกแล้ว โดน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  สวิงสวิง โคตรเยอะแล้วก็ตัวโคตรใหญ่ครับ ต้มยำหัวปลานิลเนาะ พบกับช่องปันปันป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ปันปันจะพาทุกคนมาตกปลานิล นู่นสมาชิกอยู่ด้านหลังนั่นครับ <laughs> วันนี้พามาตกปลานิลบ่อกันครับผม นู่นข้างหลังเขาเริ่มตกกันแล้วก็ตามไปลุ้นกันครับมีตัวไหมได้ไม่ได้ใหญ่หรือเล็กครับผมไป หมายของเราเป็นบ่ออยู่กลางสวนเลยนะครับรอบๆเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนี่ บ่อใหญ่ประมาณสักสองไร่ได้ครับนี่ แล้วก็ มีปล่อยพันธุ์ปลานิลไว้ครับนู่น พี่โลดแม็กเสือเอกเขากำลัง ทำเหยื่อตกกันครับ อ่ะ วันนี้เล่นปลาบ่อกันแล้วทุกคนมีไซส์ใหญ่ๆบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูครับ อุ้ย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 พี่โลดโดนแล้ว อุ้ย
เออว่าจริงด้วยพ่อ
ใหญ่ด้วย ใหญ่หรือเปล่าคุณโด
ใจ
โอ้โดนแล้วครับนู่น อุ้ยไซส์เบลเลอร์เลยครับทุกคน แม่ปลาบ่อนะ อือหือ นะนะ อุ้ยไซส์โลฝาเลยทุกคน แม่ ใหญ่จริงครับ เนี่ยแล้วก็ได้กันสองตัวแล้วทุกคน ไซส์โลทั้งนั้นเลยฮะนี่ แม่งั้นก็หมานแล้วครับวันนี้เดี๋ยวตกกันต่อเรื่อยๆโดนโดนโดนแม็กโดนแล้ว
ช่วยมังกรอะไร
อุ้ยไซส์น่าจะโลครึ่งสองโลไปนู่นแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ แม่ ปาบก็ให้อู้แม็กส่งมานี่หน่อย โอ้โห ว้าว สองโลตัวนี้ ตัวเบลเลอร์เลยครับโอ้โหใหญ่จริง เนี่ยโคน สองโลแน่แม็กตัวนี้เนาะ
สองตัว
แม่เจ้าของมาไหมเนี่ยวันเนี้ย เงียบๆกันนะเดี๋ยวเจ้าของมา <laughs> หมายหมายวิ่งหรือเปล่าพี่โรด <laughs> หมายลักนะ ดูครับนี่ได้อีกตวง ว้าวโอ้โหใหญ่จริง นี่ แม่เด็ดเหลือเกินครับผมบ่อนี้ มาอีกครับมาอีกแม่ โอ้ยโหไซส์โลครับ
ตัวนั้นลองเล่น
ไซส์เดียวกันหมดเลยนี่
ตัวลองเล่น
แม
ไม่มาพันกันเนี่ยแม็กรู้ไหมอ่ะอุ้ยตีหัวไปที่
่ เอา มาแล้วมาแล้ว แม่ มันครับปลาบ่อเยอะอย่างนี้นี่ ตัวนี้โลไฟทุกคน ดูครับดู นี่โอ้ยแม็กก็ได้แม็กก็ได้มามาคู่กันหน่อยแม็ก ลากมา นี่แม็กอยู่นู่นครับ มา
มันขึ้น
นี่ โอ้ของแม็กตัวย่อมหน่อย ของเสือเอกตัวโตครับนี่แหม่ดิ้นดีเกิน โดนกันอีกแล้วครับทุกคน อุ้ยดูเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าถิ่นในบ่อนี่ ช่อนอเมซอน แม่ แม็กว่าตัวนี้ใหญ่นะ มายัง อู้ใหญ่จริงใหญ่จริงนี่ แม่ โอ้สองโลไปอีกแล้วตัวนี้ สองโลจริงครับอือหือ โคตรใหญ่ นี่ ดูครับ โอ้ยนี่ แม่ เราเอามาใส่รถก่อนนะเรายังตกกันต่อครับโอ้โห โคตรเยอะแล้วก็ตัวโคตรใหญ่ครับ ดูครับนี่ เราจะเอามาน็อกน้ำแข็งเลยครับ ตอนนี้ได้สิบกว่าตัวแล้วนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม โดนอีกแล้วครับนี่
น้าสิ่งตัวนั้นนะ
<laughs> โดตักเอาดิให้เข้าสวิง ช่วยกันทำมาหากิน ได้ครับอีกหนึ่งตัว โดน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  หมุนหมุนหมุน หมุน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 โอ้ยใหญ่เปล่าเอ้ย หมุนใหญ่เลย สวิงสวิง เอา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 ให้นะแม็กตักให้ วาบเข้าแล้วหนึ่งตัว ตบมือให้ตัวเอง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ตัวเล็กสาวอีกแล้ว
เฮ้ยเอาเข้า
เอาอีกแล้ว
เข้าวิ่งเอา
เฮ้ย ดูดูเก๊กไอ้ดูเก๊กโอ้ยตัว เอายกมือเยี่ยมหน่อย เยี่ยมเอา ไซส์ยังใหญ่เหมือนเดิมครับผม แต่ละตัวเกินโลครับนี่ เด็ดเหลือเกินครับผม
หักปล่อย
ดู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 เด็กๆก็ได้เรียนรู้ด้วยครับวันนี้
พอพอ
เอาเดี๋ยวสวิงตักถือไว้เฉยถือไว้เฉย อ้าว อ่ะ โดนกันอีกแล้วหนึ่งตัว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว อู้ใหญ่ครับตัวนี้ นี่
ต้องวิ่ง
ปาบโอ้โหเต็มสวิงนี่ แหมทุกคน ดูครับดู แหมใหญ่ใหญ่ใหญ่จะเห็นว่าวันนี้เราตกเนี่ยเราตกแบบลอยทุ่นนะทุกคนตกหน้าดินแล้วมันไม่กินครับ แล้วทุ่นที่เตรียมมาเนี่ยไม่พอ ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่า รองเท้าช่างณเดช เก่าที่สุดครับ <laughs> ดูครับ เฮี้ยนเลย โอ้ เอาฝั่งนี้ใครโดน สายสายครับมาแล้วสายสาย นู่น แหมเดินหนีไปเลยครับ <laughs> ไปอยู่โล่งๆตรงนู้นนู่นโอ้ใหญ่ด้วย หลุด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  <laughs> หลุดพอดีถึงตะลิง นี่ ได้ตวง แลกกับวันนี้ได้ปลาเยอะครับแลกกับรองเท้าก็คุ้มอยู่นี่ <laughs> รองเท้าเฮี้ยนเลยทุกคน ครึ่งถังไปแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราจะพอกันแค่นี้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มถังนะถังใหญ่ด้วยครับนี่ <laughs> ก็ตัวละ น่าจะไม่หลุดโลเนาะโลฟาเนี่ยอย่างนี้น่าจะสองโลบวกครับนี่ แม่ ปลาบ่อแบบนี้มันก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับทุกคน ปลาชุดนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในช่วงครัวพื้นบ้านของเรานะครับ และเมนูปลานิลของเราก็คือ ปลานิลทอดสามรสนะครับที่เราตกปลากันมาเนี่ยเราเอามาทำ อ่างานบุญนะที่บ้านพี่โรดครับอ่ะมีกับข้าวหลายๆอย่างในงานบุญ อันนี้เป็นแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
น้ำยาขนมจีนเนาะนี่เนาะ
ยาขนมจีนครับ
อ่ะเป็นงานบุญปีใหม่ครับแล้วอันนี้ก็เป็นไส้กรอกทอด ตัวนี้เป็นผัดเนาะ
ครับ
ผัดหมูผักรวม
ไข่พะโล้ขาหมู
พะโล้อ่า ฝั่งนี้ เป็นลาบป่ะ
ลาบครับ
ลาบหมูเนาะ
ครับผม
แล้วก็
กะปิหลน
กะปิหลน
ครับผม
นี่ผักผลไม้มีพร้อมครับ วันนี้มาทำบุญ <laughs> เอามา
อ่า
งานบุญใช่ไหม
ครับผม
งานปีใหม่จัดทุกปีเนาะ
ครับ
และอันนี้เป็นเมนูกับแก้มใช่ไหมเมนูพิเศษคือ
เมนูพิสูจน์
ต้มยำหัวปลานิลเนาะ
ต้มยำหัวปลานิล
อ่าไหนไหนไหน
สอง สามปี หัวปลานิลสองสองปี
<laughs> อันไหนฟักมาหน่อยครับโอ้โหพริกลอยเต็มเลยนี่แซ่บๆแน่นอน แหม อันนี้เป็นเมนูกับแกล้มนะครับผม แซ่บแล้วร้อน
น่ากลัวน่ากลัวเปล่าน่ากลัวอ่ะ
อืม
ไม่ร้อนไม่ร้อน ดูหนังปลาหนังปลา
โอ้ย ปลาตัวใหญ่หนังมันหนึบมากๆครับ
หนังมันหนังมันหนึบ เนื้อเหนียว
อืม
แก้มดูกิน
กินก่อนพระจะบาปปะเนี่ย <laughs> เด็ดครับต้มปลานิล บรรยากาศงานบุญบ้านพี่โรจน์นะก็จะเป็น บ้านในสวนครับนี่ก็ร่มรื่น พระเนี่ยเขาจะจัดสำรับให้ฉันนะครับข้างบนบ้านส่วนข้างล่างจะจัดเป็นบุฟเฟ่ แขกก็ ถือจานเดินตักเอากินเป็นบุฟเฟ่ครับผม ก็วันนี้พามาบรรยากาศทำบุญบ้านพี่โรจน์เนาะหลังจากที่เราตกปลานิลกันมาก็ มาครับทุกคนมารับบุญรับพรรับ สิ่งดีๆปีใหม่ด้วยกันครับผมอันเนี้ยจะอ้วนเขาบายบายหน่อย นี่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  มาครับทุกคนกินข้าวกัน ช่างณเดชขอแยกมาปิดคลิปไกลๆหน่อยนะครับวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะก็ อะไรที่มันไม่ดีสิ่งที่เราเจอไม่ดีมาทั้งปีเนี่ยก็ทิ้งไว้ปีเก่านะครับปีใหม่ช่างณเดชก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆทุกคนเนี่ย โชคดีมีความสุขตลอดปีแล้วกันนะครับใครที่อวยพรช่างณเดชผ่านคอมเมนต์มาก็ขอให้พรอันนั้นกลับไปหาทวนทั่วทุกตัวคนนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย